เดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศรอบๆสถานทูตทุกอย่างแบบ สวัสดีค่ะ อยู่กับหญิงในช่องฟามฝรั่งเศสค่ะ วันนี้หญิงมาต่อบัตรประชาชนที่ปารีสทุกคน ตอนนี้กำลังนั่งทานอาหารอยู่นะคะทำทุกอย่างเสร็จแล้วก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟัง จริงๆ หญิงทำนัดที่นัดออนไลน์นะคะ ตอนนี้สถานทูตเขามีเว็บไซต์ที่เราสามารถจองออนไลน์ ง่ายมากเลย แล้วด้วยความที่ว่าด้วยความโบ๊ะบ๊ะก็คือจริงๆอ่ะจองไว้วันอังคารหน้า แล้วคราวนี้เราเตรียมเอกสารมาเรากำลังจะออกแล้วก็เอ๊ะ มันอังคารนี้นี่นาเราก็ไม่รู้จะทำยังไงหญิงก็เลยว่าเอองั้นเดี๋ยวลองดูซิว่าวันนี้มีที่ไหมสรุปมีจ้าโชคดีมากก็คือหญิงมีที่ของวันนี้ 11 โมงเวลาเดียวกันเลยหญิงก็เลยมานะคะ มาก็นั่งรถไฟมาทุกคน ง่ายมากเอกสารที่ต้องใช้ก็คือจะมีแค่บัตรประชาชนใบเก่าพาสปอร์ตแล้วก็
ขอดู titre de séjour ของเราแล้วก็มีการอัปเดตข้อมูลของเรา ที่อยู่เบอร์โทรที่ทำงานสถานะ
แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยก็คือทำได้เลย คือพอทุกอย่างนัดแล้วก็จบก็มาเจ้าหน้าที่ดูแลดีมาก สถานทูตทุกอย่างแบบเหมือนกับได้กลับบ้านเนอะทุกคน วันนี้ก็คือเป็นความโชคดีอากาศดี แล้วมาเรานัด 11 โมงก็คือเร็ว ไม่มีเนี้ยข้างสถานทูตเราเสร็จแล้วพอทำเสร็จแล้วใช่ไหมหญิงก็มาเดินเดินมาถ่ายรูป เดินมาถ่ายรูปแล้วก็อาจจะใกล้นิดนึงเพราะว่ากลัวทุกคนไม่ได้ยิน เดินออกมาถ่ายรูปตรงนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมบรรยากาศรอบๆ ทุกคน ก็วันนี้เป็นวันอังคาร ตอนนี้เวลา บ่ายโมงทุกคนก็จะได้วิวนี้เลย คนก็เยอะแต่ว่าไม่แน่นมาก อากาศดีค่ะวันนี้ 26 องศา ถ้าเกิดเราถ่ายไปทางหอไอเฟลมันจะย้อนแสงนิดนึง ก็จะมีคนถ่ายรูปเยอะแยะเลยตรงโน้นนะคะ สวย น้ำก็จะเขียวๆหน่อย เด็กก็จะสนุกสนุกหน่อย <laughs> ว่าจะเดี๋ยวจะกลับแล้ว แต่ว่าก็มานั่งจิบอะไรจิบน้ำเก๊กฮวยจิบอะไรไปหน่อยนึง แบบถ่ายรูปสวยๆไปนิดนึงอะไรอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วจะกลับแล้วค่ะ โดยรวมแล้วไม่มีอะไรยากเลยทุกคน เพราะว่าตอนนี้ ย้ำอีกครั้งว่าสถานทูตการทำนัดทุกอย่างง่าย แล้วก็แค่เตรียมเอกสารให้พร้อมเหลือดีกว่าขาดนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้หญิงไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย